สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับช่องwahwah วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงในเรื่องของเจ้าฟ้ากุ้งหรือว่าเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรชัยเชษฐสุริยวงศ์นะคะ สุพรรณหงส์ทรงผู้ห้อย งามชดช้อยลอยหลังศิลเพียงหงส์ทรงพรหมินทร์ลิ้นลาดเลือนเตือนตาชม หลายคนคงเคยได้ยินและคงเคยรู้จักกับบทแห่เรือบทนี้ ซึ่งทรงประพันธ์โดยเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรและก็ยังใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ เอาละค่ะ เรามาเล่ากันถึงประวัติของพระองค์กันนะคะ ว่าเป็นใครมาจากไหนนะคะ เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรชัยเชษฐสุริยวงศ์หรือพระนามที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่าเจ้าฟ้ากุ้ง เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศและกรมหลวงอภัยนุชิต ซึ่งตัวพระองค์เองนี่ก็มีความปรีชาสามารถหลายด้าน โดยเฉพาะด้านวรรณคดีไทยนั้นทรงนิพนธ์ไว้หลายเรื่องเช่น กาบแห่เรือ นันโทปนันทสูตรคำหลวง พระมาลัยคำหลวง เนื่องจากพระองค์เองลักลอบเป็นชู้กับมเหสีของพระราชบิดานะคะ จึงต้องพระอาญาให้เฆี่ยน และเป็นเหตุให้พระองค์ทรงเสด็จสวรรคตในที่สุด เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรชัยเชษฐสุริยวงศ์ตามคำให้การของชาวกรุงเก่าว่า เจ้าฟ้านาราธิเบศรเสด็จพระราชสมภพเมื่อพ.ศ. 2258 ในรัชกาลสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระ พระองค์เป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศประสูติแต่กรมหลวงอภัยนุชิตหรือพระพันวษาใหญ่ โดยพระมารดาของพระองค์สืบเชื้อสายมาจากสกุลพราหมณ์บ้านสมอพลือ ที่มีต้นสกุลมาจากเมืองรามนครมัธยมประเทศ พระองค์มีพระเชษฐภคินีหนึ่งพระองค์ก็คือเจ้าฟ้าหญิงบรม และพระคณิษฐาห้าพระองค์ได้แก่เจ้าฟ้าหญิงสุริยวงศ์ เจ้าฟ้าหญิงสุริยา เจ้าฟ้าหญิงธิดา เจ้าฟ้าหญิงรัศมี เจ้าฟ้าหญิงอินทสุดาวดี นอกจากนี้พระองค์ยังมีพระคณิษฐาและพระอนุชาต่างพระมารดาที่สำคัญสามพระองค์คือ 1. เจ้าฟ้าเอกทัตหรือว่าสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ 2. เจ้าฟ้าอุทุมพรหรือว่าสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรและเจ้าหญิงนวลหรือว่ากรมยี่สุนสารเสนีพระอัครมเหสีในพระองค์ เมื่อสมเด็จพระราชบิดาขึ้นครองราชสมบัติแห่งกรุงศรีอยุธยาแล้ว พระองค์ได้รับการสถาปนาให้ทรงกรมที่กรมขุนเสนาพิทักษ์ ตอนที่พระองค์ยังดำรงพระยศเป็นกรมขุนเสนาพิทักษ์นะคะ ก็มีเหตุการณ์ให้ได้ออกผนวดนั่นก็คือ เนื่องจากกรมขุนสุเรนทรพิทักษ์พระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าท้ายสระทรงสนิทกับพระบิดาของพระองค์อย่างมากทำให้พระองค์เกิดความระแวงขึ้น เมื่อพระราชบิดา ทรงประชวรพระองค์จึงตรัสให้พระองค์เจ้าชื่นและพระองค์เจ้าเกิดไปนิมนต์เจ้าพระกรมขุนสุเรนทรพิทักษ์เข้ามายังพระราชวังหน้าเพื่อมาเยี่ยมพระราชบิดานั่นเองค่ะครั้นเมื่อพระเจ้ากรมขุนสุเรนทรพิทักษ์เสด็จมาถึงพระองค์ได้ใช้พระแสงดาบฟันพระ กรมขุนสุเรนทรพิทักษ์แต่ไม่ทรงได้รับบาดเจ็บเพียงถูกแต่ผ้าจีวรขาดเท่านั้นเมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นดังนั้นจึงเกรงพระราชอาญาแล้วจึงเสด็จไปยังตำหนักกรมหลวงอภัยนุชิตพระมารดาของพระองค์ค่ะหลังจากนั้นเจ้าพระกรมขุนสุเรนทรพิทักษ์เสด็จเข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศและพระองค์ตรัสถามว่าเหตุใดผ้าจีวรจึงขาด เจ้าฟ้าพระกรมขุนสุเรนทรพิทักษ์ถวายพระพร ว่ากรมขุนเสนาพิทักษ์หยอกท่านเมื่อพระกรมขุนสุเรนทรพิทักษ์ถวายพระพรลาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแล้วกรมหลวงอภัยนุชิตได้เสด็จมาอ้อนวอนและตรัสว่าถ้าท่านไม่ช่วยในคราวนี้เห็นทีกรมขุนเสนาพิทักษ์คงสิ้นเจ้าฟ้าพระกรมขุนสุเรนทรพิทักษ์จึงตรัสว่าคงมีแต่ร่มกาสาวพัสเท่านั้นที่จะช่วยได้กรมหลวงอภัยนุชิตจึงพากรมขุนเสนาพิทักษ์เสด็จออกผนวดทันทีที่วัดโคกแสงมีพระนามฉายาว่าสิริปาโลและเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวทรงพิโรธกรมขุนเสนาพิทักษ์มากมีพระราชดำรัสให้ค้นหาตัวจนทั่วพระราชวังแต่พบเพียงพระองค์เจ้าชื่นและพระองค์เจ้าเกิดที่สมรู้ร่วมคิดเท่านั้นจึงมีพระราชดำรัสให้นำตัวทั้งสองพระองค์ไปสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ ครั้นเมื่อปีพ.ศ. 2280 กรมหลวงอภัยนุชิตทรงพระประชวรอย่างหนักและได้ตรัสทูลขอพระราชทานอภัยโทษให้แก่กรมขุนเสนาพิทักษ์ซึ่งในขณะนั้นได้ทรงผนวดอยู่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระราชทานอภัยโทษให้หลังจากนั้นกรมหลวงอภัยนุชิตก็ได้เสด็จสวรรคตลงส่วนกรมขุนเสนาพิทักษ์ทรงลาผนวดและได้เข้าเฝ้าละอองธุลีพระบาท สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดังเดิมนะคะ ในปีพ.ศ. 2284 พระราชโกษาปานบ้านวัดระฆังได้กราบบังคมทูลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอพระราชทานให้สถาปนากรมขุนเสนาพิทักษ์ขึ้นประดิษฐานที่กรมพระราชวังบวรสถานมงคล สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสให้ประชุมเสนาบดีเมื่อทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันแล้วจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งพระราชพิธีอุปราชาภิเษกสถาปนากรมขุนเสนาพิทักษ์ขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาให้เจ้าฟ้าอินทรสุราวดีทรงกรมที่กรมขุนยี่สารเสนีและพระราชทานให้เป็นพระอัครชายาในกรมพระราชวังบวรด้วย ในด้านพระราชกรณียกิจนั้น พระองค์เป็นแม่กองในการปฏิสังขรณ์วัดพระศรีสรรเพชญ์และวัดอื่นๆอีกมากมาย และทรงควบคุมงานต่อพระเศียรพระมหามงคลบพิตร ทรงรื้อมณฑปที่ประดิษฐานพระมหามงคลบพิตรแล้วก่อขึ้นใหม่ให้เป็นพระวิหารแทน รวมทั้งทรงอำนวยการซ่อมพระที่นั่งวิหารสมเด็จภายในพระราชวังกรุงศรีอยุธยา ส่วนทางด้านพระราชวินิพนธ์นั้น ซึ่งพระองค์เองมีพระปรีชาสามารถหลายด้าน โดยเฉพาะด้านวรรณกรรม พระองค์ทรงเป็นกวีที่ยิ่งใหญ่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาพระองค์หนึ่ง ผลงานด้านวรรณกรรมที่พระองค์ทรงนิพนธ์ไว้โดยมากจะเป็นคำประพันธ์ประเภทกาพย์ห่อโคลง มากกว่างานพระราชนิพนธ์ชนิดอื่น พระนิพนธ์ประเภทกาพย์ที่เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปเช่น พระนิพนธ์กาพย์แห่เรือ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองเรื่อง เรื่องแรกเป็นบทชมพยุหะทางชลมาศต่อด้วยชมเรือชมปลาชมไม้และชมนก สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ สันนิษฐานว่าเป็นบทแห่เรือที่ทรงนิพนธ์ขึ้นเพื่อใช้สำหรับแห่เรือพระที่นั่งของพระองค์เอง เวลาเสด็จขึ้นพระบาทส่วนที่สองได้หยิบยกเอาเรื่องพญาครุฑลักนางกากีมาเป็นบทนำ ซึ่งกรมพระยาดำรงราชานุภาพสันนิษฐานว่าเป็นบทที่สะท้อนความในพระหฤทัยของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรที่ลอบผูกสมัครรักใคร่กับเจ้าฟ้าสังวาล ด้วยเหตุนี้แต่เดิมเห็นจะใช้บทนี้แห่เวลาประพาสทางเรือโดยลำพัง ซึ่งบทแห่เรือของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรที่เป็นที่รู้จักกันทั่วไป ขณะที่ผนวดหรือภายหลังผนวดเล็กน้อย พระองค์ทรงนิพนธ์วรรณกรรมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาไว้ด้วย ได้แก่นันโทปนันทสูตรคำหลวง ทรงพระนิพนธ์เมื่อพ.ศ. 2279 และพระมาลัยคำหลวง ทรงพระนิพนธ์เมื่อพ.ศ. 2280 นอกจากนี้ยังมีพระนิพนธ์เรื่องอื่นๆอีกมากมาย เช่น บทแห่เรื่องกากีสามตอน บทแห่สังวาลและแห่ครวญอย่างละบท กามห่อโคงนิราศทานโศก กามห่อโคงนิราศทานทองแดง หรือว่ากามห่อโครงพระประพาสทานทองแดง เพลงยาวบางบทและกาบห่อโครงนิราศพระบาท เหตุการณ์เสด็จสวรรคตของพระองค์ กรมพระราชวังบวรสถานมงคลหรือว่าเจ้าฟ้ากุ้ง ประชวรด้วยพระโรคสำหรับบุรุษ และกลายไปเป็นพระโรคคุดทราช เป็นเหตุให้พระองค์ไม่สามารถเข้าเฝ้าสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวได้นานถึง3 ปีเศษ วันหนึ่งพระองค์มีพระบัณฑูรให้ตำรวจนำตัวเจ้ากรมปลัดกรมและนายเวรปลัดเวรของเจ้าสามกรมหรือว่ากรมหมื่นจิตสุนทร กรมหมื่นสุนทรเทพ และกรมหมื่นเสพภักดี มาถามความว่าเจ้ากรมนั้นเป็นแต่หมื่นเหตุใดจึงตั้งบรรดาศักดิ์ให้เป็นขุน ซึ่งนับว่าทำสูงเกินกว่าศักดิ์จึงมีพระบัณฑูรให้ลงพระอาญาโบยหลังคนละ15 ทีบ้าง คนละ20 ทีบ้าง และหลังจากนั้นไม่นานกรมหมื่นสุนทรเทพนำเรื่องกราบทูลสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัว เป็นการลับว่ากรมพระราชวังบวรสถานมงคลเสด็จเข้ามาลอบทำชู้กับเจ้าฟ้านิ่มกับเจ้าฟ้าสังวาล ถึงในพระราชวังหลายครั้ง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงมีพระราชดำรัสให้หากรมพระราชวังบวร เพื่อนำตัวมาสอบความ เมื่อกรมพระราชวังบวรรับสารภาพแล้ว จึงมีพระราชดำรัสลงพระอาญาเฆี่ยนทำให้เสนาบดีและลูกขุนพิพากษาโทษ ท้าวพญามุกมนตรีและลูกขุนกราบบังคมทูลว่า โทษของกรมพระราชวังบวรเป็นมหันตโทษ ขอพระราชทานให้สำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ตามขัตติยประเพณี สมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวตรัสขอชีวิตไว้ แต่ให้หน้าพระบาทและถอนให้เป็นไพร่เสีย ส่วนเจ้าฟ้าสังวาลให้ลงพระราชอาญาเฆี่ยนองค์ละ30 ที พร้อมทั้งถอดเป็นไพร่เช่นกัน เจ้าฟ้าสังวาลอยู่ได้3 วันก็สิ้นพระชน ส่วนกรมพระราชวังบวรต้องรับพระราชอาญาเฆี่ยนและเสด็จสวรรคตลง สมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสให้นำศพทั้งสองพระองค์ไปฝังยังวัดชัยวัฒนาราม จดหมายจากนายนิโคลัสบัง หัวหน้าสถานีการค้าบริษัทอินเดียตะวันออกของเนเธอร์แลนด์ประจำกรุงศรีอยุธยา ถึงข้าหลวงใหญ่ณกรุงปัตตาเวีย เขียนที่กรุงศรีอยุธยาลงวันที่ 8 มกราคม ค.ศ. 1758 ซึ่งเป็นหลักฐานร่วมสมัยให้รายละเอียดต่างไปว่า ราวเดือนเมษายน ค.ศ. 1756 กรมพระราชวังบวรสถานมงคลประชวรด้วยโรคหูดหงอนไก่ เป็นเวลายาวนานถึง1 ปี ไม่สามารถเข้าวังหลวงได้ ทรงประทับอยู่แต่ในวังหน้า ในช่วงที่ทรงพระประชวรกรมพระราชวังบวรสถานมงคลทรงสั่งลงโทษข้าหลวงอย่างรุนแรง นอกจากนั้นยังทรงวิวาทกับพระราชโอรสของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศอีกพระองค์หนึ่งนั่นก็คือเจ้าสระแก้ว สันนิษฐานว่าหมายถึงกรมหมื่นสุนทรเทพ ซึ่งตามพระราชพงศาวดารว่าทรงประทับอยู่ณพระตำหนักสระแก้ว กรมพระราชวังบวรสถานมงคลได้สั่งให้บริวารไปล้อมที่ประทับของกรมหมื่นสุนทรเทพ แต่กรมหมื่นสุนทรเทพพร้อมบรรดาพระราชโอรสของพระองค์สามารถหนีไปได้ เสด็จไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศและกราบบังคมทูลเรื่องราวต่างๆทั้งหมดเมื่อกรมพระราชวังบวรสถานมงคลทราบว่ากรมหมื่นสุนทรเทพหนีเข้าไปในพระราชวังหลวงแล้ว จึงทรงนำบริวารบุกไปถึงพระทวารพระราชวังหลวง โดยตั้งพระทัยจะจับตัวกรมหมื่นสุนทรเทพมาฆ่าเสีย แต่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศได้ทรงมีพระราชดำรัสว่า ให้ปิดพระทวารพระราชวังเสีย ไม่ให้ผู้ใดล่วงเข้าไปได้ทั้งสิ้น กรมพระราชวังบวรสถานมงคลเลยเสด็จกลับไปยังวังหน้าของพระองค์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงออกพระโอษฐ์เรียกกรมพระราชวังบวรสถานมงคลเข้าเฝ้า ทีแรกกรมหลวงพระราชวังบวรสถานมงคลไม่ยอมมาเฝ้า แต่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงขู่ว่า ถ้าไม่มาเข้าเฝ้าแล้วไซพระองค์จะทรงมาจับตัวไปเองกรมพระราชวังบวรสถานมงคลจึงทรงยอมให้เข้าเฝ้า ที่พระราชวังหลวงทรงนำอาวุธติดพระองค์ไปด้วยพร้อมทั้งบริวารก็ถืออาวุธจำนวนหนึ่ง ทรงเดินถือดาบเข้าไปในพระราชวังหลวง แต่ในที่สุดก็ทรงยอมยื่นดาบให้เจ้านายพระองค์หนึ่งก่อนเข้าเฝ้า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงตรัสถามกรมพระราชวังบวรสถานมงคล เรื่องการถืออาวุธเข้ามาในวังเพื่อที่จะฆ่ากรมหมื่นสุนทรเทพ แต่กรมพระราชวังบวรสถานมงคลไม่ทรงตอบคำถามดังกล่าว สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงให้จับตัวกรมพระราชวังบวรสถานมงคลไว้ และล่ามโซ่ทั้งที่มือและเท้า ห้ามมิให้ผู้ใดเข้าไปหา ถ้าไม่ได้รับพระราชอนุญาตจากพระองค์ ให้เจ้านายพระองค์หนึ่งพร้อมขุนนางสองคนคอยเฝ้าคุมอยู่ระหว่างที่เสวยพระกยาหาร เนื่องจากกรมพระราชวังบวรสถานมงคลไม่อยากเสวยพระกยาหารนัก พระองค์จึงทรงเสวยได้น้อยมาก ในระยะเวลา3 วันที่กรมพระราชวังบวรสถานมงคลติดคุกอยู่ ได้มีคนนำเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับกรมพระราชวังบวรสถานมงคลมากราบทูล สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศหลายเรื่อง จึงมีพระราชดำรัสสั่งให้กรมหมื่นสุนทรเทพ กรมหมื่นจิตสุนทร พร้อมทั้งเจ้าพญาจักรี เจ้าพญาคลัง เป็นผู้สอบสวนกรมพระราชวังบวรสถานมงคล แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศจึงทรงลงพระอาญาให้โบยกรมพระราชวังบวรสถานมงคล 20 ที แต่ก็ไม่ได้ผล หลังจากนั้นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลทรงถูกโบยอีก 20 ที และให้เผาปลายพระบาท หรือว่าหน้าพระบาทนั่นเองนะคะ ถึงกระนั้นก็ยังไม่ได้ผลนัก จึงมีพระราชดำรัสให้จับข้าหลวงสำคัญสำคัญของกรมพระราชวังบวรสถานมงคลเข้าคุกให้หมด เพื่อสอบสวนความต่างๆ ซึ่งได้มีการทรมานเฆี่ยนตีข้าหลวงเหล่านี้ จึงได้ความว่า กรมพระราชวังบวรสถานมงคลได้ทรงสั่งให้ทำกุญแจไขเข้าไปในพระราชวังหลวงฝ่ายใน เพื่อที่จะได้ทรงเข้าไปหาพระมเหสีและพระสนมของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศได้ในเวลากลางคืน นอกจากนั้นแล้วยังได้ความอีกว่า กรมพระราชวังบวรสถานมงคลทรงรับสั่งให้ข้าหลวงซื้ออาวุธปืนไฟและดาบมาเก็บไว้ และยังมีการกล่าวหากรมพระราชวังบวรสถานมงคลอีกด้วยว่า ทรงมีรับสั่งให้ประหารชีวิตพระสงฆ์และอื่นๆอีกมากมายหลายคน และทรงรับสั่งให้ตัดมือตัดนิ้วมือของคนจำนวนหนึ่ง เมื่อกรมหมื่นสุนทรเทพ กรมหมื่นจิตสุนทร เจ้าพระยาจักรี เจ้าพระยาคลัง นำความกราบบังคมทูลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ทรงสั่งให้นำตัวเจ้าหญิงทั้งสี่พระองค์มาสอบสวน ทีแรกต่างทรงปฏิเสธแต่เมื่อถูกขู่มากๆ ก็ทรงยอมรับว่ากรมพระราชวังบวรสถานมงคลมีแผนการที่จะลอบปลงพระชนม์ เพื่อที่จะได้ตั้งตนเป็นกษัตริย์องค์ต่อไป ด้วยความร่วมมือของเจ้านายหรือว่าเจ้าฟ้าเอกทัต และขุนนางจำนวนหนึ่ง พร้อมทั้งบริวารของกรมพระราชวังบวรสถานมงคลเอง ซึ่งมีอาวุธพร้อมอยู่แล้วที่จะเข้ามายึดพระราชวังหลวง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงตกพระทัยมาก จึงทรงมีรับสั่งให้เฆี่ยนตีพระมหาอุปราชอีก50 ที และให้เอาเหล็กร้อนๆมานาบที่หน้าผาก แขนและขา ส่วนพระมเหสีและพระสนมทั้งสี่พระองค์นั้นทรงถูกเฆี่ยนตีองค์ละ50 ที จนสิ้นพระชนม์ทั้งหมด บริวารของกรมพระราชวังบวรสถานมงคลต่างถูกโบยสิ้น และเสียชีวิต2 คน เมื่อวันที่ 26 เมษายน คศ 1756 พวกชาวฮอลันดาได้กล่าวว่ากรมพระราชวังบวรสถานมงคลนั้นสิ้นพระชนม์แล้ว ตามกฎมนเทียนบานแล้ว การละเมิดสตรีในวังมีโทษถึงประหารชีวิต ถ้าหากว่าเจ้าฟ้ากุ้งทรงถูกประหารตามกฎเสียให้รู้แล้วรู้รอดก็คงจะน่าเศร้าสลดใจน้อยกว่านี้ แต่พระราชบิดาทรงลดหย่อนผ่อนโทษมิให้ถูกประหาร น่าสะเทือนใจตรงที่ผลกลับตรงข้ามและกลับกลายเป็นว่าการลดโทษกลับเลวร้ายสาหัสกว่าการถูกประหารเสียอีก กวีผู้เป็นเพชรน้ำเอกแห่งวรรณคดีไทยผู้นี้ น่าจะมีคำเติมตอนท้ายว่า เจ้าฟ้าผู้มีชะตาจากสูงสุดลงต่ำสุด พระประวัติของพระองค์ท่านเต็มไปด้วยสีสันเข้มข้น เริ่มต้นอย่างงดงาม แต่จบลงอย่างน่าเศร้ายิ่งกว่าโศกนาฏกรรมเรื่องใดๆ มีบทแห่บทหนึ่งแสนเศร้า เหมือนจะเป็นการสะท้อนชะตากรรมของเจ้าฟ้านักกวี โดยที่พระองค์ท่านคงไม่ทรงรู้องค์ว่าจะทรงเป็นไปอย่างพระนิพนธ์บทนี้ทุกประการ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรชัยเชษฐ์สุริยวงศ์หรือว่าเจ้าฟ้ากุ้ง หรือว่าเจ้าฟ้านักกวีแห่งกรุงศรีอยุธยาสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ แหล่งที่มาจาก สารานุกรมประวัติศาสตร์ไทย พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพันจันทนุมาตร ราชบัณฑิตสถาน พระราชพงศาวดารฉบับราชหัตถเลขา ขุนหลวงหาวัด คำให้การชาวกรุงเก่า กาบแห่เรือเจ้าฟ้ากุ้ง และเสภาของสุนทรภู่ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ